และนี่คือมิติใหม่แห่งวงการตู้เก็บโมเดลหรือ art toy นั่นเองนะครับ เป็น ตู้ที่ใส่ art toy ได้นิดหน่อย แต่ว่าใส่ของอะไรใช้งานได้จริงครับ นี่เมื่อเปิดออกมาเห็นไหมครับ ข้างในมีช่องว่างเยอะแยะมากมายให้เราสามารถใส่ของได้ครับ ตัวนี้มันมาในรูปแบบของลิ้นชักเหมือนจะเอาไว้ แต่งกับโต๊ะทำงานโต๊ะเรียนอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ ซึ่งอันนี้ที่เห็นอย่างนี้มันเป็น 2 ตัวนะครับเขาแยกมันเป็น 1 กล่องอย่างนี้ 1 กล่อง 1 กล่องเลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถซ้อนขึ้นไปได้สูงๆแล้วมันมีร่องสำหรับใส่ชั้นต่อไปแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราซื้อ 3 4 5 6 7 แล้วก็สามารถต่อขึ้นไปได้สูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ด้านหน้ามันจะเป็นช่องสำหรับใส่ art toy ซึ่งไม่ได้ใส่เยอะมากใส่ได้เนี่ยอย่างมากก็ 3 ตัวหรือเบียดหน่อยก็ 4 ตัวไม่เกินนี้นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ ถอดมาให้ดูก่อนเลยก็ได้ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบช่องว่างสำหรับใส่ของอย่างนี้นั่นเองนะครับ เราก็ใส่ของได้เลย เครื่องเขียนต่างๆนะครับ ใส่ได้เยอะมากด้วยจริงๆ เดี๋ยวให้ดูอ่ะข้างหลังให้ดูแล้วกันจะได้เห็นว่ามันใส่ได้เยอะนะ ช่องใหญ่มากจริงๆ ผมมีปากกา1ชุด โอ้โหเหลืออ่ะ ใส่เข้าไป อันนี้ลิควิดนะครับ <laughs> ใส่เข้าไปเห็นไหมโอ้ นี่เอาปากกาอีก1แพ็คเอาพิมพ์ที่โกนหนวดเอากรรไกร โอ้จะเยอะไปไหน เอาเมาส์เอาใส่เข้าไป โอ้เป็นช่องที่ใส่ได้เยอะมากครับ ช่องเดียวก็เหลือเฟือใส่ชาร์จเอาใส่อีก เห็นไหมครับ แค่ช่องเดียวก็ใส่ของได้เยอะแล้วนี่ผมมีทั้ง2กล่องคิดดูดิครับมันจะแบบสะดวกสบายแค่ไหน นะครับ อย่างที่ผมบอกมันเป็น จริงๆเอาไว้ใส่ของซะเยอะกว่า ด้านหน้าแค่เหมือนเป็นโชว์ตัวแต่งให้มันดูสวยดูมีอะไรขึ้นมานั่นเองนะครับนะ นี่แล้วทีนี้ครับไอ้ตรงตัวที่ใส่เนี่ย มันมีข้อจำกัดอยู่ก็คืออาจจะใส่ตัวที่สูงมากไปไม่ได้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะมาดูจากด้านบนนะสมมติว่าเวลาเราใส่เนี่ยเขาจะเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับปุ๊บแล้วก็หยิบจับใส่เข้าอย่างนี้นะทีนี้มันก็จำกัดว่าสูงได้เท่านี้ประมาณเนี้ยประมาณตัว Pop Mart กำลังพอดีเลยนะครับถ้าตัวสูงกว่านี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ออกมาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเอมม่าจาก miniso นะครับส่วนตัวนี้ชินจังพระเห็นไหมครับจะสูงกว่าเล็กน้อย เท่าชินจังพระก็ใส่ไม่ได้แล้วนี่พอใส่ปุ๊บถามใส่เข้าได้อย่างเงี้ยแต่ปิดฝาไม่ได้เห็นไหมครับมันจะเปิด ตรงนี้มันจะชนอยู่นะครับนี่ เห็นไหม พอฝาเปิดอย่างนี้ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้นะมันจะติดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถใส่สูงเกินได้ดูได้แค่นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกตัวที่พอจะใส่ได้ซึ่งตัวของ Pop Mart ทั้งหมดใส่ได้นี่ตัวขนาดพอดีมันจะไซส์ขนาดเนี้ยของ Pop Mart นะครับเนี่ยอันนี้ดิมูนะครับ Animal Kingdom ส่วนอันนี้ก็ ผมลืมชื่อแล้วโซอี้โซอี้นะครับประมาณนั้นก็ใส่ได้หมดเลยนะครับนี่ ซึ่งตรงนี้ตอนที่ซื้อมาตอนต้นนะเขาก็มีแถมกาวสองหน้ามาให้นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ตอน1กล่องนะ1กล่องก็จะให้เท่านี้นะครับ ก็โอ้ให้ตั้ง8อันแสดงว่าใส่ตัวเล็กหรือเปล่า ให้มา8อันนะครับ2กล่องก็ได้16อันเนี่ยแล้วก็สามารถเลือกติดได้นะครับ แต่เรื่องของผมคือเน้นแบบถอดใส่บ่อยเปลี่ยนบ่อยบางทีแบบอยากเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยผมก็เลยยังไม่ติดกาวนะครับ แต่พอไม่ติดกาวเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ย เห็นไหมครับมันจะล้มอ้าวไม่เห็นตรงนี้อ่ะนี่นะ เห็นไหมครับมันจะล้มได้ถ้าเราไม่ติดกาวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มันสวยอยากให้มันใช้งานได้ยาวๆจริงๆควรต้องติดกาวนะครับติดกาวสักนิดนึงมันจะได้แบบเอ้ยอยู่ดีๆไปเลยอะไรเงี้ยเลือกตัวที่จะอยู่ตรงนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ากาวสองหน้าตัวนี้ก็ไม่ใช่กาวที่แบบแน่นหนาขนาดที่ว่าเอ้ย มันจะแกะไม่ได้เลยแบบนั้นนะครับมันก็ยังสามารถถอดใส่ได้อยู่นะเวลาแบบติดไปแล้ว อยากเปลี่ยนก็สามารถดึงได้นะครับแต่เหมือนอย่างผมค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรนะคือผมเป็นคนรีวิวของพวกนี้มันจะมีเยอะมากผมก็ต้องเอาพวกเนี้ย ถอดใส่เปลี่ยนตลอดผมก็เลยไม่ได้ใส่กาวนะไม่เป็นไรแต่แค่ให้รู้ไว้ว่าเอ้ยมันมีกาวด้วยถ้าเกิดเราซื้อมานะครับนี่ ซ้อนกันขึ้นไป นะดูดิ ดีมากคือเมื่อกี้ของที่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเราสามารถเก็บรวบรวมเข้าไปในนี้ปึ้งแล้วก็ด้านหน้าเห็นเป็นตัวตุ๊กตาอะไรพวกนี้สวยด้วยเห็นป่ะ ดีสุดๆไปเลยนะครับนี่ส่วนตัวผมชอบนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องจัดเรียงใหม่หน่อยนึงเนี่ยข้อดีของเขาคือก็คือเปิดฝาแล้วเรียงได้เลยนะครับ <laughs> งั้นก็ต้องเรียงชิดหลังไปหน่อยจะได้จัดง่ายๆ โอเค เรียบร้อยเห็นไหมถ้ามีกาวอะไรเงี้ยติดก็สวยเลยนะครับ เยี่ยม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 ก็เป็นตู้โชว์ที่ใช้งานได้จริงอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเป็นตู้โชว์ตัวอื่นของผมที่เคยมีตัวนู้นมันก็โชว์อย่างเดียว โชว์อย่างเดียว อันนู้นโชว์อย่างเดียวคืออะไรก็ตามว่างเพราะออกมาใส่นี่แล้วนะครับตู้นี้โชว์อย่างเดียวเห็นไหม คือพวกนี้จะเน้นโชว์อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตัวเนี้ยโอเคถ้าใช้ในแบบออฟฟิศในโต๊ะทำงานเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราได้เห็นตัวที่เราชอบเลือกตัวที่ชอบเลยมาใส่3ตัวปึ้งแล้วก็ข้างในก็สามารถเก็บของได้จริงเครื่องเขียนต่างๆแม็กปากกากรรไกรพวกอุปกรณ์แบบ DIY ต่างๆอะไรพวกเนี้ยได้ดีมากเลยนะครับเรียกได้ว่าก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยได้โชว์อาร์ตทอยของเราด้วยนะครับมีประโยชน์2ทางเลยนะ แต่นี่แล้วแต่การใช้งานถ้าเพื่อนๆไม่ได้แบบเอาไว้ใช้ที่โต๊ะเป็นแบบ ที่ที่เอาไว้สำหรับ เก็บอาร์ตทอยโชว์อย่างเดียวก็แบบพวกอย่างนี้ก็พอพวกอย่างนี้เลยมันจะได้เยอะใส่ได้เยอะนะครับแล้วก็ได้โชว์เป็นชั้นขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับอันนี้มันโชว์ได้แค่3ตัวที่เหลือมันใช้งานจริงนะอันนี้ผมบอกไปหลายๆครั้งว่ามันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะครับอย่างเช่น บางคนอาจจะแบบ อยู่ในที่ทำงานอยากจะแบบ อยากมีอาร์ตทอยอยากใช้อาร์ตทอยแต่ว่าถ้าเป็นตู้พวกนั้นมันก็เปลืองพื้นที่เกินไป อาจจะใช้แบบนี้เพื่อเก็บของได้ด้วย แล้ววางของข้างบนได้อีกอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะอยู่ที่การใช้งานนะครับ ผมเจอมาแล้วก็อยากจะเอามาแนะนำเป็นตู้โชว์อาร์ตทอยที่สามารถใช้งานได้จริง เก็บของได้จริงนะครับ ตัวนี้ซ้อนกันได้เรื่อยเลย มีใช้ก็ซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ได้มีตัวยึดนะ มันไม่ได้ถ้าชนแรงๆก็หล่นล้มได้ ไม่มีตัวยึดด้านข้างก็ไม่มี ถ้าวางก็คืออาจจะแค่วางชนกันแบบนี้ ชนกันให้มันค้ำกัน แล้วก็ต่อขึ้นสูงๆไปอะไรประมาณนั้นนะครับเอาไปใช้กันได้นะครับยังไงผมมาลิงก์ครับที่ใต้วิดีโอนะครับ ชอบก็จัดกันได้เลยนะ เฮ้ครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับถ้าเกิดผมเจอของเจ๋งๆแบบนี้ ผมจะได้จับมารีวิว แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันอีกนะครับยังไงขอให้เพื่อนๆสะสมอาร์ตทอยกันให้สนุกมีความสุขกันมากๆนะครับ สวัสดีครับ